ประเด็นที่ผมจะเสริมท่านสสคือประเด็นข้อกฎหมายที่ท่านผู้อดีพูดเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากไทยพุทธเราเนี่ยไม่ทราบเลยอย่างเช่นพระราชบัญญัติ ของอิสลามปี 24 2524 2540 แล้วก็ มาแก้กฎหมายโดยสมัยท่านนายกสมัยจันทร์โอชาเนี่ยเป็นผู้ สนองพระบรมราชโองการก็คือ
กฎหมายอะไรฮะ
กฎหมายของอิสลาม
กฎหมายอิสลาม
ครับก็คือแก้ให้จุฬาราชมนตรีจากเดิมเป็นผู้ชี้ขาดที่รัฐมนตรี แก้ใหม่นะครับเป็นผู้ให้คำปรึกษาเลยตรงนี้ร้ายแรงมากแล้วก็ในมาตรา 10ก็คือให้กิจการฮัจญ์เข้ามาอยู่ในกระทรวงมหาดไทย ในมาตรา 15เนี่ยเป็นการคุมกิจการเลยซึ่งอิสลามเอาไปใช้ก็คือมาตรา 15เนี่ยเขาบอกกิจการใดที่เป็นการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ เจ้าหน้าที่รัฐไม่ปฏิบัติตามโทษจำคุก5 ปีปรับ 100,000 บาทเขาก็เงื่อนไขตรงนี้ครับไปนำเสนอ ขอเครื่องหมายตราฮาลาล เจ้าหน้าที่รัฐก็กลัวเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้อยู่ในห้องในชุดของกรมกรรมาธิการที่ผมซักประเด็นก็คือว่า พอได้เครื่องหมายตราฮาลาลจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วเนี่ยก็เอาเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยไปให้ไปลงในธุรกิจการค้าของบริษัทต่างๆผลิตภัณฑ์ที่บรรจุอยู่ใน 160,000 รายการ แต่ละรายการนั้นเสียรายการละ 40,000 ถึง 60,000 บาท แล้วไม่เสียภาษีให้กับรัฐตั้งแต่ปี 2541 รวมไป 20
เรื่องที่ว่าเนี่ยผมเข้าไปในคณะกรรมาธิการศาสนาได้ยัง
อันนี้เข้าไปในคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคของศาสนาอย่างครับผม
ของกรรมาธิการสามัญศาสนายังไม่ได้รับเรื่องใช่ไหม
อย่างครับผมกำลังซักประเด็นเรื่องของตัวฮาลาลเนี่ย
เรื่องที่มอบผมด้วยในถึงกรรมาธิการได้ยัง
ถึงกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการศาสนากรรมาธิการศาสนา
เรายังไม่ได้
ก็ฝากท่านนะครับเพราะว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าถ้าอย่างนี้ที่มันไม่เป็นธรรมเลยครับว่า เพราะว่าพอเขาเครื่องหมายได้เครื่องหมายตราฮาลาลเนี่ยท่านไปดูผลิตภัณฑ์ทุกรายการเลยนะครับ 160,000 กว่ารายการเนี่ยเก็บรายการละ 40,000 ถึง 60,000 บาทแล้วไม่เสียภาษีให้กับรัฐโดยอ้างเรื่องสะดวก แต่ของเรานะครับเสียอย.เนี่ยรายการละ 15,000 บาท
แล้วสมมติว่าส่งให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วจะติดต่อกลับไปที่ใคร
ครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรอยู่ในเอกสาร
มี ในรายละเอียดใช่ไหมครับ
อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้เลย
ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง
ท่านดูเลยครับ
คุณประพันธ์นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณประพันธ์นี่ใครอ่ะ
ผมเองครับ
อ๋อ
ครับผม
องค์กรปกป้องพุทธศาสนา องค์กรในสังกัดอะไรกระทรวงทบวงกรมหรือเปล่า
เป็นภาคเอกชนครับเป็นภาคเอกชน
ภาคเอกชน
ใช่ครับ
สำนักงานใหญ่อยู่ไหนมีไหม
ก็ คือเราจะมีนัดอยู่ใน ในพื้นที่ที่ในส่วนบุคคลนะครับเช่นตามบ้านตาม
เป็นตั้งองค์กรขึ้นมาครับยังไม่ได้ยื่นจด
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ยังไม่ได้ยื่นจดทะเบียนครับ
อยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้านพักส่วนตัว
ครับใช่
คุณประพันธ์ใช่ไหมองค์กรนี้ก็ตั้งขึ้นมาเอง
ใช่ครับ ครับใช่
ไม่ได้เป็นนิติบุคคลไม่มีกฎหมายอะไรรองรับนะ
ยัง
ครับยังเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ไปอยู่ในสังกัดใครเพื่อจะได้ให้
อ๋อเป็นบุคคลธรรมดาเป็นบุคคลธรรมดาก็ต้องขอเรียนว่าผมได้รับมอบหมาย จากท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านสสชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ท่านมีภารกิจสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณากฎหมายหลายฉบับ ผมเป็นผู้ช่วยเลขานุการของท่าน ตัวผมเองก็เคยเป็นสสเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาก่อน ก็ท่านมอบหมายให้มาพบปะคุณประพันธ์และคณะท่านให้รับเรื่องไว้เพื่อไปพิจารณาดำเนินการต่อ ตามอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตลอดจนท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้าน นะครับวันนี้ก็เรียนให้ท่านทั้งหมด รู้โปรดทราบครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
เดินทางมา